ผ่านลิงก์ของเรานะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เข้าห้องเทรดของเราไปฟรีๆ โดยห้องเทรดของเราเนี่ยมีเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเทรด FBS นะคะ แต่ไม่มีการกำหนดว่าจะต้องเทรดกี่ล็อตต่อเดือนใดๆทั้งสิ้นเลย เรียกว่าฟรีสไตล์ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ในห้องของเรานะคะ เราตั้งใจทำแผนเทรดรายวันให้กับเพื่อนๆนะคะ และมีคำแนะนำแบบใกล้ชิดนะคะ นอกจากนี้นะคะที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเพื่อนๆจะได้รับรีเบตคืนนะคะ สูงสุด 10-20 เหรียญต่อล็อตนะคะ ทุกการเทรดของเพื่อนๆนะคะ จะได้รับเงินคืนเข้าบัญชีทุกเช้าวันจันทร์นั่นเอง แล้วก็บัญชีของ FBS นะคะ จะมี Swap ฟรี ไม่มีค่าถือข้ามคืนนะคะ เทรดได้แบบไม่กดดันเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝากเงินเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับของสมนาคุณสุดพรีเมียมจาก FBS ไปเลยนะคะ สมัครง่ายๆนะคะ แค่เปิดบัญชีใหม่หรือว่าเพิ่มบัญชีเสริมนะคะ ใส่ Partner Code 414491 นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครแล้วหรือว่ามีคำถามใดๆนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาที่ LINE @KruJeab Forex นะคะ มีแอดมินนะคะที่พร้อมที่จะให้คำตอบเพื่อนๆได้ตลอดเวลานั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยศึกษา ช่วงนี้นะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะทักมาถามเราว่าจะเข้าห้องเทรดของเราได้ยังไงนะคะคำตอบง่ายมากเลยนะคะก็แค่สมัคร FBS ผ่านลิงก์ของเรานะคะแล้วเพื่อนๆก็จะได้เข้าห้องเทรดของเราไปฟรีๆโดยห้องเทรดของเราเนี่ยมีเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเทรด FBS นะคะแต่ไม่มีการกำหนดว่าจะต้องเทรดกี่ล็อตต่อเดือนใดๆทั้งสิ้นเลยเรียกว่าฟรีสไตล์ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะในห้องของเรานะคะเราตั้งใจทำแผนเทรดรายวันให้กับเพื่อนๆนะคะและมีคำแนะนำแบบใกล้ชิดนะคะนอกจากนี้นะคะที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเพื่อนๆจะได้รับรีเบตคืนนะคะสูงสุด 10-20 เหรียญต่อล็อตนะคะทุกการเทรดของเพื่อนๆนะคะจะได้รับเงินคืนเข้าบัญชีทุกเช้าวันจันทร์นั่นเองแล้วก็บัญชีของ FBS นะคะจะมี Swap ฟรีไม่มีค่าถือข้ามคืนนะคะเทรดได้แบบไม่กดดันเลยทีเดียวนะคะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝากเงินเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้รับของสมนาคุณสุดพรีเมียมจาก FBS ไปเลยนะคะสมัครง่ายๆนะคะแค่เปิดบัญชีใหม่หรือว่าเพิ่มบัญชีเสริมนะคะใส่ Partner Code 414491 นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครแล้วหรือว่ามีคำถามใดๆนะคะสามารถที่จะแอดไลน์มาที่ LINE @KruJeab Forex นะคะมีแอดมินนะคะที่พร้อมที่จะให้คำตอบเพื่อนๆได้ตลอดเวลานั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเทรดนะคะแล้วมาเทรดอย่างมั่นใจและมีแผนไปด้วยกันกับเรานะคะ โอเค มา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ราคาเมื่อวานนะคะ ราคาทำ นิวไฮขึ้นไปที่ 3392 นะคะ ยังไม่ถึงเป้าหมายของพวกเรานะคะ ก็คือ 3,415 แล้วก็จริงๆเราบอกว่า 3,410 เนาะ เพราะว่าในโซนของแนวต้านเนี่ยนะคะ ก็เผื่อเอาไว้นิดนึงนะคะ แนวต้านถัดไปของทองคำนะคะ จะอยู่ที่ 3,415 และ 3,435 นะคะ เรามาดูกรณีในเรื่องของการเทรดกันนิดนึงนะคะ จริงๆเช้านี้นะคะ ราคามีการย่อตัวก็มีโอกาสย่อตัวได้อยู่แล้วนะคะสำหรับเรานะ เราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะย่อนะคะ แล้วก็เพื่อตราบใดที่ราคาเนี่ยยังไม่หลุดโลนะคะ ก็จะมีโอกาสขึ้นต่อนี่ อันนี้ลักษณะนะคะ ราคายกไฮยกโลขึ้น แปลว่าอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะขึ้นไปเทส แล้วก็กลับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นต่ออย่างนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่มองไว้นะคะ ตามลักษณะของการเทรดนี่แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูพฤติกรรมนะสำหรับเราเนี่ย เราคิดว่าถ้าเกิดว่าณมุมมองปัจจุบันนะคะ เรายังโฟกัสหรือว่าเรายังให้น้ำหนักนะคะ กับฝั่ง follow buy นะคะ เหมือนเดิม ทีนี้จุดรับของพวกเราเนี่ยจะอยู่ในโซนไหนบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าดูตามนี้นะคะ แล้วลองกาง Fibo ดูใน time frame นี้เนาะนะคะ กาง Fibo ดูเนี่ย จริงๆจุดรับที่น่าสนใจอะสำหรับเรานะ มันจะอยู่ในโซนตั้งแต่ Fibo 61.8 คือ 3336 นะคะ จนถึง 3327 จะเป็นโซน follow buy ของเรานะ น่าจะเป็นโซนที่สวยงาม แต่ว่าถ้าใครนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ ใจร้อนกลัวว่าราคาเนี่ยมันจะไม่ลงมาให้ อะไรพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูทิศทางกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้แค่ไหน มันจะลง คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ลงเยอะนะคะ มันอาจจะไม่ได้ลงเยอะ ก็คือมันอาจจะมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะ จนกว่าจะมีปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงมุมมองนะคะตรงนี้นะ สองโซนนี้นะคะ สองโซนนี้จะเป็น2โซนรับ buy นะ จุดแรกนะคะ จุดแรกจะอยู่ที่ 3355 ถึง 3344 นะคะ แล้วก็จุดรับ buy อีกจุดหนึ่งคือ 3328 โซนประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์สักครู่นะคะ สวัสดีนะคะ พี่พิมพ์นะคะ เขาเรียกว่าอะไร คุกกี้พี่พิมพ์น่าทานมากนะคะ <laughs> ไม่แต่ไม่ต้องส่งมานะเกรงใจนะคะ อันนี้เรื่องจริงเอามาเดี๋ยวพูดในเรื่องของข่าวนิดนึงนะคะวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะคะวันนี้ในช่วง 3 ทุ่มนะคะจะมี Job Opening นะคะตำแหน่งงานเปิดใหม่นะคะที่ JOLTS นะคะซึ่งคาดการณ์เนี่ยว่าจะมีตำแหน่งงานเปิดใหม่เนี่ยน้อยลงกว่าที่คาดการณ์เป็นปัจจัยหนุนทองนะคะเป็นปัจจัยหนุนทองนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของแนวทางนะก็เดี๋ยวรอดูข่าวกันอีกครั้งหนึ่งว่าตอนเช้าตอน 3 ทุ่มในข่าวจะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของข่าวต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากที่พูดกันเมื่อวานสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสักครู่ เนี่ย เมื่อวานนี้นะคะราคาทองคำเนี่ยถือว่าปิดบวกนะเรียกว่าปิดบวกเกิน 2.5% นะคะสาเหตุมันมาจากดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ทางการค้าตึงเครียดนั่นเองนะคะคือเรียกว่าได้รับแรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงรวมถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่กระตุ้นให้นักลงทุนเนี่ยแห่ซื้อทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะคะการซื้อขายนะคะได้รับอิทธิพลหลังสถานการณ์การค้าโลกกลับมาตึงเครียดอีกครั้งจากการที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะประกาศเตรียมขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียมจาก 25% เป็น 50% นะคะนอกจากนี้ราคาทองคำเนี่ยยังได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะโดยดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยก็เพิ่มความน่าดึงดูดของทองคำทำให้สัญญาทองคำเนี่ยมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่นนั่นเองนะคะทั้งนี้นะคะทรัมป์เนี่ยประกาศในการปราศัยเมื่อวันศุกร์นะคะที่โรงงานเหล็กของบริษัท US Steel นะคะในเมือง มอนวาเล่นะคะรัฐเพนซิลเวเนียนะคะว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมเพิ่มภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมนะคะจาก 25% เป็น 50% โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมภายในประเทศนะคะทรัมป์กล่าวว่ามาตรการใหม่นี้นะคะจะช่วยรักษาความมั่นคงนะคะในอุตสาหกรรมเหล็กของสหรัฐและยังเสริมอีกว่าภาษีที่จะเพิ่มขึ้นจะครอบคลุมถึงผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมด้วยโดยจะมีผลบังคับใช้นะคะในวันที่ 4 มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้นะคะก็รวดเร็วซะเหลือเกินนะคะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องพูดก่อนนะคะว่าไอ้คำพูดพวกนี้ของทรัมป์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทรัมป์เขาจะทำจริงๆหรอกเพื่อนๆเขาพูดเพื่อที่เขาจะเตรียมเจรจาหรือว่าเขาจะแสดงอภินิหารอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยววันที่ 4 เนี่ยวันพรุ่งนี้เราก็คิดว่าอาจจะมีภาวะที่แบบว่า อ่ะเดี๋ยวเจรจากันแล้วนะคะก็คงภาษีเหล็กและอลูมิเนียมต่อไป อีก 3 เดือนหรืออะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูกันในวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่า มันจบลงด้วยสันตินะคะ เพื่อนๆอาจจะกดทองลงมาได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็เราเทรดทางตามเทคนิคเนาะ เราเทรดตามเทคนิค เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของการเทรดในวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องโฟกัสนะสำหรับเรานะ เราก็คงจะโฟกัส follow นะคะ follow buy นั่นแหละเพื่อนๆนะคะ ลักษณะการเทรดนะยังเป็น buy อยู่ แล้วก็เป้าหมายนะคะที่มองว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะคะ คือ 3,415 3,435 นะคะ จุดรับที่ดูสวยงามนะคะหนึ่งแหละเพื่อนๆดูใน time frame 1 ชั่วโมงด้วยก็ได้นะคะ ให้ดูในส่วนของ โอเค พี่พิมพ์ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ไม่เอานะ เออ เกรงใจไม่เกรงใจด้วยนะคะ พี่พิมพ์ แต่ว่าพี่พิมพ์ทำ พวกเบเกอรี่เก่งมากเลยนะ เออ เราเคยไปเรียนคุกกี้ครั้งหนึ่ง เราเคยไปเรียนบราวนี่ครั้งหนึ่งนะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออมันไม่ใช่แนวทางของฉันเลยนะคะ เออเอามา เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนพอสมควรเนาะ เออ นะคะอ่ะมาเริ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเส้น trend line ก่อนนะคะ trend line เนี่ยลักษณะเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นไปนะคะ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาหรือไม่นะ ก็มีนะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าอาจจะย่อลงมาถึง 3 3 2 7 3 3 2 8 มุมมองเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เราคิดว่ามันมีโอกาสย่อลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเทรด follow buy เนี่ย เดี๋ยวเราไปรอกันที่แนวรับด้านล่างนะคะ แต่ว่า รับแรกเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนประมาณ 3350 3325 3350 3325 คือจุดรับนะคะ แล้วก็ถ้าราคาต่ำกว่า 3,300 อาจจะ cut ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปรอ follow buy ในจุด gap ตรงนี้นะคะ 3290 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆต้องวางแผนในเรื่องของการเทรดกันพอสมควร มีคำถามบอกว่าอุ้ยทำไมเทรดกว้างขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะว่าทองคำมันวิ่งกว้างมากนะคะ มันวิ่งกว้างขึ้น ถ้าเราเทรดแคบ เราตั้ง stop loss แคบ โอกาสมันก็จะไปโดน stop loss อะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นไปตามวิถีของกราฟ การเคลื่อนที่ของกราฟนะปัจจุบันนะว่ามันมีพฤติกรรมราคาเนี่ยมันวิ่งค่อนข้างที่จะกว้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองก็คืออาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงได้ นะคะ แต่ follow buy ก็ยังดูว่าน่าสนใจเหมือนเดิม โอเคนะคะ อันนี้ จุดรับตามนี้เลยนะคะ คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆประมาณนี้นะ แล้วก็ในช่วง3ทุ่ม3ทุ่มนะคะ งานตำแหน่งงานเปิดใหม่นะคะ job opening ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นบวกกับทองนะ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นบวกกับทอง เดี๋ยวดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนเนาะนะคะ สรุปก็คือตอนนี้ประเด็นสำคัญนะที่มีผลต่อทองคำเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของกำแพงภาษีนะคะของทรัมป์โดยเฉพาะการ ขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยซึ่งเขาจะประกาศใช้ในวันพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวเรารอดูวันนี้นะวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าทุกการเทรดเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะคะเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ย เทรดด้วยความระมัดระวังอย่ามั่นใจมากจนเกินไปอย่างเช่นเนี่ยเราเตือนตัวเองด้วยนะว่าแบบเฮ้ยราคามันขึ้นมาแบบนี้นะมันต้องขึ้นต่อแน่นอนตามวิถีที่มันเคยเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นะคะ มันก็หลอกพวกเรามาแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ เนาะย้ำเตือนกันไว้ตรงนี้แหละว่ามันมีโอกาสที่พวกเราเนี่ยจะพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การเทรดทุกครั้งเนี่ยเมื่อทำแผนเทรดแล้วเทรดตามแผนไปเลยแล้วถ้าเกิดว่ามันผิดแผนก็เต็มที่คือ cut loss โอเคนะคะถ้าเกิดว่าตั้งความเสี่ยงไว้แล้วก็รับความเสี่ยงให้ได้นะอันนี้อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วก็เตือนตัวเองด้วยนะ ถามว่า KruJeab ตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ในโซน high นะ high เดิมเนี่ยมันอยู่ที่3364 3365เนี่ยราคามันลงมาตรงเนี้ยรับได้ไหมนะคะเดี๋ยวรอดูเพื่อนๆอาจจะรับไว้ก่อนก็ได้นะแต่ว่า ถามว่ารับได้ไหมก็รับได้แหละ นะคะถ้าดู Fibo มันก็ 78.6 ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งเนี่ยมันจะมีโอกาส รับได้มันมีโอกาสรับแล้วก็ไปต่อได้เลยแต่ว่าเอา safe safe เนี่ยไปรอโซนล่างน่าจะปลอดภัยกว่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะขอ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคนที่สนใจเนาะ นะคะเพื่อนๆเราต้องบอกว่าคือตอนนี้เรามี challenge เขาเรียกว่าอะไร challenge นะคะคือการท้าทายให้กับเพื่อนๆนะคือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สมัคร FBS อยู่แล้วหรือว่าใครที่อยากจะเข้าห้องเทรดของ KruJeab อยู่แล้วนะ เรามีโปรโมชั่นหรือใครที่อยู่ในห้องเราอยู่แล้วเปิดพอร์ตเพิ่มนะคะ สมัครเปิดพอร์ตเพิ่มตามลิงก์นี้นะคะแล้วก็ฝากเงิน 1,000 เหรียญนะคะเทรด10 ล็อตนะคะภายใน 1 เดือนนะคะรับ AirPods Pro นะคะ The Second Generation หรือว่า Galaxy Buds 3 Pro นะคะเทียบเท่ากัน ถ้าใครอยู่ในฝั่ง Android นะคะเอา Galaxy ไปเลย หรือใครนะคะอยู่ในฝั่ง iPhone นะรับ AirPods ไปเลยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะแล้วถ้าใครเทรดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยเพื่อนหนึ่งนะเพื่อนๆได้ rebate คืนนะคะประมาณ 10 เหรียญต่อล็อตถ้าเทรดทองคำนะคะถ้าเราเทรด10ล็อตเราได้คืน100เหรียญนะ ถูกนะเทรด10ล็อตได้คืน100เหรียญ2นะคะเพื่อนๆได้ AirPods ไปใช้ฟรีๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะก็สามารถที่จะทำตามเงื่อนไขนะคะแล้วก็ทักมาที่ Line ID นะคะ แอดนะคะมีแอดนำหน้านะ KruJeab Forex นะคะแล้วก็บอกว่าขอใช้โปรโมชั่นนะคะ น้องๆ support นะคะเขาจะได้ จดไว้แล้วก็ส่งให้กับ support ของ FBS เพื่อที่จะเตรียมรับของรางวัลนั่นเอง โอเคไหม โคตรคุ้ม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาพูดในมุมมองของทองคำนะคะ เพื่อนๆคำถามแรกเดี๋ยวเราพูดอย่างนี้ก่อนว่าราคาเนี่ยมันทำ new high ขึ้นไปทำสูงสุดที่ 3392 โดยประมาณนะคะสำหรับเรานะคะ มุมมองเนี่ยเรายังมองว่าการ follow buy น่าจะเป็นจุดที่ได้เปรียบ แต่อย่าลืมว่ามันขึ้นมาสูงมันมีโอกาสย่อลงได้แรงเหมือนกัน จุดรับแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสายวัยรุ่นใจร้อน 3365 ได้อยู่ 3365 3350 3325 และ 33 3 ไม่ใช่ เอาใหม่นะ 3365 3350 3325 และ 3290 นะคะ คือจุด follow buy ของพวกเราในวันนี้นะ ถ้าราคาหลุดนะคะ หลุด 3270 คัดนะคะ มีโอกาสลงต่อแรงๆนะคะ โอเค ตามนี้นะ อันนี้คือแผนในการเทรดนะวันนี้นะคะ ขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่โชคดีกับเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะคะ โชคดีมีกำไรกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในช่วง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ บ๊ายบาย ไปละ สวัสดีนะคะ